สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักกับรั้วทางด่วนนะครับ ซึ่งเป็นรั้วที่นิยมกันมากนะครับในปัจจุบันสำหรับท่านที่จะซื้อไปติดตั้งเอง จะมาดูเป็นแนวทางนะครับรั้วทางด่วนเนี่ยมีขนาดความสูงนะครับ มีความสูงแตกต่างกันไปนะครับ เมตร20เมตร40แล้วก็เมตร50นะครับผมมาดูเทคนิคการติดตั้งนะครับผมว่าเราจะติดตั้งเองยังไง ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ หรือว่าไม่สะดวกติดตั้งเองก็จ้างช่างมา แต่ให้ดูเป็นแนวทางว่าเราจะใช้เราจะติดตั้งอะไร เราจะเตรียมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่ารั้วทางด่วนเนี่ยเทคนิคการติดตั้งเนี่ยมัน อาจจะดูง่ายนะครับ แต่มันก็ยากอยู่นะครับ ซึ่งทุกอย่างนะครับ มันอยู่ที่เทคนิคช่างนะครับ แต่ให้ดูเป็นพื้นฐานนะครับ ให้ดูเป็นพื้นฐานกันพลาดนะครับ พอพลาดมาเนี่ยอุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละชนิดเนี่ยมันหาซื้อยากนะครับ เช่นไปติดตั้งที่ไกลๆเราควรเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ เช่นเตรียมอุปกรณ์เสริมนะครับ ผมมันอาจจะมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ มาตามดูกันได้เลยนะครับผม อันดับแรกเรามาดูการเตรียมฐานนะครับ ของผมใช้เป็นคานนะครับผมหรือท่านที่ไม่ซีเรียสก็ใช้เป็นตอหม้อธรรมดาก็ได้นะครับผมโดยใช้นะฮะไอ้หนวดกุ้งนะครับแทงไว้เลยก็ได้นะครับ ผมเป็นเหล็กสตัดหรือเหล็กเกลียวนะครับ แต่ว่าต้องมีเพจที่แน่นอนนะครับ ชัดเจนนะครับผมนี่คือคานที่เตรียมรองรับไว้นะครับ คือความกว้าง 22 เซนแล้วก็ความลึกนะครับ ความลึกคือ 44 เซนนะครับผม มาดูของที่เขามาให้นะครับกิ๊บล็อกนะครับน็อตล็อกนะครับน็อตล็อกแผงนี่เองครับ แล้วก็เนี่ยครับจะแล้วล็อกประมาณนี้นะครับผม นะครับ ฐานปูนหรือเสานะครับ ให้สตาร์ทนะครับ การติดตั้งให้สตาร์ทเสาเป็นเสาแรกหรือเสาเอกนะครับผมนี่ดูมาดูครับ ฟุกที่เขาให้มาก็จะเป็นฟุก ST นะครับ3/8นะครับผมฟุกรุ่นนี้อาจจะ ฟิตหน่อยนะครับ เวลาเจาะใช้ดอกสว่าน12มิลลิเมตรนะครับเจาะเจาะเจาะแล้วคว้านคว้านช่วยหน่อยครับ เจาะลึกๆวัดดีๆนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดนะครับเพราะฟุกพวกนี้ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ถ้าเตรียมไม่ดีนี่อาจจะพังพินาศกันได้เลยนะครับผมตั้งเสาเอกเสร็จตั้งระดับน้ำให้ตรงเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับนี่อีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ต้องการความแน่นหนานะครับ ให้ซื้อแหวนนะครับ แหวน3/8นะครับหรือแหวนอีแปะแบบชุบนะครับผม3หุ่นนั่นเองครับ หรือประแจเบอร์ 17 นะครับหลังจากเรา mark เพจ mark แผ่นแล้วยิงไปแล้วนะครับ ยึดฐานแล้วก็ยึดเสาเอกไปแล้วนะครับ ตั้งระดับน้ำให้ดีๆนะครับ แล้วก็ใช้โครงนะครับ ใช้โครงของเขาเลยนะครับ วัดไปครับ ล็อกไปทีละตัว mark ไปทีละตัวครับ อย่าพลาดนะครับ อันนี้คือจบแน่นอนครับ ถ้าทำตามวิธีผมนะครับ จบแน่นอนครับ การันตีได้นะครับทำแล้วฟุก ไม่เสียสักตัวเลยครับ งานเจาะไม่มีพลาดเลยนะครับผมสำหรับงานการเตรียมอุปกรณ์คือนะฮะเราจะมีสว่านโรตารี่นะครับ และดอกสว่านนะครับหินเจียดอกสว่านใช้เบอร์12มิลนะครับผมประแจใช้เบอร์17นะครับไว้ขันนะครับผมการเจาะก็ประมาณนี้ครับเจาะไปย้ำไปครับไล่ทีละแผงครับไล่หัวมาท้ายไล่ท้ายมาหัวนะครับคือตั้งเสาเอกไว้แค่นั้นเองครับเสาเอกก็คือสตาร์ทจาก ที่ใดที่หนึ่งหรือประตูหน้าบ้านได้เลยนะครับผมอย่าเอาประตูเท่าไหร่แนะนำประตูหน้าบ้านให้กว้างอยู่ที่6เมตรนะครับรถจะสวิงเข้าดีนะครับ smooth นะครับเวลาท่านมีรถปิกอัพหรือรถเก๋งนะครับเวลาเข้าออกบ้านนะครับให้ ทิ้งระยะไว้ที่6เมตรกำลังดีนะครับผมเดี๋ยวมาดูหลักการซื้อนะครับหลักการซื้อขายนะครับให้นะครับคืออย่างนี้นะครับฟังก่อนนะครับวิธีซื้อนะครับ ท่านฟันธงเลยท่านจะเอาสูงเท่าไหร่นะครับสูงเท่าไหร่นะฮะรุ่นไหนนะครับให้แต่ละบริษัทที่จำพวกใน TikTok นะครับ Facebook เพจประมาณนี้ครับให้เสนอราคามาให้เรานะครับ1นะครับถามเขาว่าแถมอะไรบ้างนะครับเสาราคาเท่าไหร่นะครับผมให้เขาเสนอราคามาค่าขนส่งเท่าไหร่นะครับแล้วให้เขาทำใบเสนอราคามาครับปกติพวกนี้จะมี VAT นะครับมี VAT ก็คือบวก10ไว้บวก 7% นั่นเองนะครับอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ก็เป็นระบบที่ดีนะครับในการเสียภาษีของเรานะครับผมสำหรับการสั่งซื้อนะครับพอเขาเสนอราคามาเราก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะครับผมมาดูมุมโค้งนะครับมุมโค้งที่ผมจะต่อให้ดูนะครับผม คือโค้งเนี่ยเราสามารถต่อได้เลยนะครับผมสำหรับสีนะครับใช้สี สเปรย์นะฮะซื้อสีสเปรย์นะครับมาไว้แต้มรอยเชื่อมหรือรอยถลอกเราได้เลยครับสีสเปรย์ขมเมี่ยมนะครับผมนะครับวิธีการเจาะก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับผมจะไล่ทีละต้นทีละเสานะครับเอาให้มันแน่นอนชัดเจนครับพอได้ที่วางแล้ว mark แล้วก็เจาะนะครับของผมนี่จะเป็นรุ่นแอโร่นะครับผมซึ่งคุณจะดู แตกต่างนะครับแตกต่างกันที่หลายๆที่โฆษณามาคือเราการันตีว่ารุ่นนี้มันสวยดีเหมือนกันนะครับผมรุ่นแอโร่หรือรุ่นธรรมดานะครับหลายๆรุ่นหลายๆบริษัทเขาจะทำแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเวลาสั่งนะครับเราต้องรู้พื้นที่นะครับว่าของเรายาวกี่เมตรนะครับใช้พื้นที่กี่เมตรครับให้คิดเบื้องต้นไปเลยนะครับแผงหนึ่งนะครับจะใช้ความยาวจะมีความยาวที่2 เมตร 45 เซนเป็นอย่างต่ำนะครับผมรวมเสาแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับไม่ถึง2 เมตร 50แน่นอนครับผม